มาดูเบาะนิดนึง ส่วนเบาะเจ้าของเขาก็ config เป็นสีส้มตัดดำแต่ว่าจะเป็นหนังทั้งตัวเลยนะทุกคน แล้วก็จะเป็นหัวหมอน Lamborghini เนาะ แล้วก็พวก stitching ตรงเนี้ย เจ้าของเขาจะเดินเป็นสีส้มนะเพื่อนสวยมาก ส่วนเบาะ ทุกอย่างปรับไฟฟ้านะครับ ถือว่าออปชั่นล้นพอสมควรนะคันนี้ เนี่ยไมล์วิ่งไปประมาณ10,000โลเองทุกคนผมไปดูเนี่ยเห็นปะ เนี่ย เห็นไหม บอกเลยว่าคันนี้ไมล์น้อยมากเพื่อนรถปี 2016 นะครับ ออปชั่นถือว่าสวยมากคันนี้อะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่โชว์รูมต้นมอเตอร์นะครับ วันนี้จะพาทุกคนไปชมซุปเปอร์คาร์มือสองกันนะครับ ด้านหลังที่เพื่อนเห็นจะเป็นเจ้าแลมโบอาจจะพาไปดูเลยกันเนาะมา นี่เลยครับทุกคนวันนี้จะพามาบุกที่โชว์รูมต้นมอเตอร์นั้นเพื่อนนี่เลยสำหรับใครที่อยากจะได้รถสปอร์ตหรือว่ารถซุปเปอร์คาร์มือสองห้ามพลาดคลิปนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเนาะว่าทางโชว์รูมต้นมอเตอร์เขามีรถซุปเปอร์คาร์แบรนด์อะไรบ้าง คันแรกที่ผมจะพาเพื่อนไปชมนั่นก็คือจะเป็นแบรนด์กระทิงเลยครับทุกคนนี่เป็นแบรนด์อิตาลีนะครับเป็นเจ้า Lamborghini ตัว Huracan นะครับคันนี้เป็นรถปี 2016 เนาะเพื่อนบอกเลยว่าคันนี้ตั้งขายอยู่ที่16 ล้าน 5นั้นเพื่อนคันนี้ก็เป็นสีพิเศษนะครับเป็นสีส้มนะแล้วก็จะเป็นล้อสีดำนะครับแล้วก็ จะเป็นเบรกคาร์บอนเซรามิกแล้วที่สำคัญตัวเบรกเขาอ่ะเขาจะ config เป็นสีส้มนั้นเพื่อนก็คือเพื่อจะให้เข้ากับสีรถนะครับแล้วที่สำคัญคันนี้มีออปชั่นเป็นลิฟต์ยกหน้ามาให้แล้วนะทุกคนนี่ เดี๋ยวพาไปดูภายในนิดนึงเจ้า Huracan คันนี้อ่ะ บอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มมากคันนี้วิ่งไปประมาณ10,000โลอ่ะทุกคนภายในเจ้าของเขาอ่ะ config ทุกคนเห็นปะภายในเขาจะเป็นส้มตัดดำนะครับส่วนตรงเนี้ยเขาจะเป็น Alcantara เนาะทุกคนเห็นปะตรงเนี้ยเขาจะเป็นหนังเนาะแล้วก็เดิน stitching สีดำนะครับ มาดูเบาะนิดนึง ส่วนเบาะเจ้าของเขาก็ config เป็นสีส้มตัดดำแต่ว่าจะเป็นหนังทั้งตัวเลยนะทุกคนแล้วก็จะเป็นหัวหมอน Lamborghini เนาะแล้วก็พวก stitching ตรงเนี้ยเจ้าของเขาจะเดินเป็นสีส้มนะเพื่อนสวยมากส่วนเบาะ ทุกอย่างปรับไฟฟ้านะครับถือว่าออปชั่นล้นพอสมควรนะคันนี้ เนี่ยไมล์วิ่งไปประมาณ10,000โลเองทุกคนผมไปดูเนี่ยเห็นปะ เนี่ย เห็นไหม บอกเลยว่าคันนี้ไมล์น้อยมากเพื่อนรถปี 2016 นะครับออปชั่นถือว่าสวยมากคันนี้อ่ะเดี๋ยวพาไปดูท้ายนิดนึง ดูเบรกด้านท้าย สวยมากอ่ะมาดูท้ายนิดนึงต้องบอกเลยว่าคันนี้มีเซ็นเซอร์รอบคันแล้วก็จะมีกล้องหลังให้นะทุกคนเห็นปะ เนี่ย มีกล้องหลังพร้อมนะครับแล้วที่สำคัญคันนี้ service มาจากเรนาโซนั้นเพื่อนก็ถือว่าโอเคแล้วด้านหลังเป็นกระจกนะครับโชว์ห้องเครื่องเนาะส่วนคันนี้ก็จะเป็น Huracan เหมือนกันคันนี้เจ้าของขายอยู่ที่16 ล้าน 9นะครับเพราะว่าคันนี้เป็นรถปี 2017 เนาะคันนี้ก็จะมีใส่ของแต่งเพิ่มมาดูของแต่ง นี่คันนี้มีเปลี่ยนท่อมานั้นเพื่อนนี่เป็นท่อน่าจะเป็นท่อ FI อ่ะทุกคนเห็นว่าเนี่ยเป็นท่อ FI เนาะแล้วก็คันนี้จะมีเซ็นเซอร์เหมือนกันด้านท้าย4จุดแล้วก็จะ มีกล้องมองหลังนั้นเพื่อนแล้วก็คันนี้ก็จะเป็นกระจกตรงนี้ ก็คือโชว์ห้องเครื่องเหมือนกันนะครับส่วนล้อคันนี้ก็เป็นสีดำนั่นเพื่อนนี่ก็คือล้อเหมือนคันส้มนั่นแหละแล้วก็เป็นเบรกสีแดง ส่วนจานเบรกก็จะคือจะเป็นคาร์บอนเซรามิกนั่นเพื่อนประมาณนี้นะครับเอาจริงราคา2คันนี้เบียดกันอยู่ประมาณ 500,000 บาทนะ ส่วนคันนี้ก็จะเป็น Nissan GTR R35 นะคันนี้เป็นปี 2018 นะครับ คันนี้ขายอยู่ที่8 ล้าน 4นั้นเพื่อนสำหรับใครที่แบบอยากได้รถสปอร์ตญี่ปุ่นเนาะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูภายในนิดนึง บอกเลยว่า GTR ตัวปีใหม่อ่ะภายในเราจะได้เป็นสีแบบนี้เลยนะทุกคนก็คือจะเป็นสีแดงตัดด้วยดำนะครับก็คือจะเป็นหนังหมดเลยเนาะมาดูภายใน ภายในสวยมากทุกคนเนี่ยเห็นปะพวกคอนโซลตรงนี้ก็คือจะเป็นไดคาร์บอนนะครับโหดูดีมากคันนี้ขาย8 ล้าน 4นะเพื่อนใครที่อยากจะเป็นเจ้าของรถสปอร์ตแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับก็มาจัดได้เนาะ ส่วนคันนี้คันนี้จะเป็น Porsche Boxster S นะครับคันนี้ขายอยู่ที่3 ล้าน 4สำหรับตัวผมถือว่าเป็นรถสปอร์ตที่ถูกมากคันนี้ถูกมากอะเดี๋ยวพาไปดูภายใน บอกเลยว่าภายในถือว่าออปชั่นเยอะพอสมควรนะทุกคนดูภายในเห็นปะ เป็นภายในแดงนะถือว่าหายากอยู่นะ Porsche มีแต่คนอยากได้นะ นี่เอาจริงคันนี้ออปชั่นถือว่าเต็มพอสมควรแต่ว่าขาดอย่างเดียวคือปิดเสียงท่อผมให้ดู นี่นะทุกคนออปชั่นถือว่าเต็มนะช่วงล่างปรับได้นะครับนี่เห็นปะ มีโหมดสปอร์ตแล้วก็ Sport Plus นะครับแต่ว่าแค่ไม่ได้ใส่ออปชั่นตัวปิดเสียงท่อมาเนาะส่วนเบาะปรับไฟฟ้า 18 way นะครับอันนี้ก็ config เพิ่มมานะแล้วก็ตัวนี่หัวหมอนก็จะคือจะเป็นโลโก้ Porsche เนาะเพื่อนเห็นปะออปชั่นถือว่าแน่นนะเอาจริงสำหรับผมนะคันนี้อะ ต่อไปเดี๋ยวพาไปดูรถที่ร้านนิดนึงคันนี้ก็จะเป็นเบนซ์ตัว C250 นะเอาจริงถือว่า ก็ไม่สามารถซื้อได้แล้วนะเบนซ์ไทยแลนด์เพื่อนเพราะว่าเบนซ์ไทยแลนด์เขาจะขายอยู่แค่ C200 เนาะเดี๋ยวพาไปดูรถที่โชว์รูมนิดนึงคันนี้ก็จะเป็น S-Class แล้วก็จะมีซีรีส์5เนาะเพื่อนนี่เป็นตัว Plug-in Hybrid นะครับส่วนคันนี้ก็จะเป็น Audi TT เนาะนี่เห็นปะ บอกเลยว่ารถที่โชว์รูมต้นมอเตอร์คือเยอะมากส่วนนี้ก็จะเป็น C220D นะ ก็จะมีค้ากันไปนั้นเพื่อนก็คือจะเป็นรถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์แล้วก็จะเป็นพวกรถยุโรปนะอันนี้ก็จะเป็นพวก CLA เห็นปะ CLA 250 แล้วก็จะเป็น E 300D นั่นเพื่อนนี่เห็นปะนี่อันนี้ก็จะเป็นตัวไฮบริดนะตัว plug-in อันนี้ก็จะเป็น CLA 250 อันนี้ก็จะเป็น C350E นั่นเพื่อนนี่สำหรับใครที่อยากจะได้รถแนวยุโรปเนาะอ่ะคันนี้ก็จะเป็น C3 GT นะครับนี่ อันนี้เป็น C3 GT ทุกคน ส่วนอันนี้ก็จะเป็น E 350E นั่นเพื่อนนี่เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็น C 300เนาะส่วนคันนี้ก็จะเป็น E 200เป็นตัวคูปนั่นเพื่อนนี่เห็นไหมสำหรับใครอยากได้รถแนวแบบสปอร์ตนี่อันนี้ก็จะเป็น Porsche นี่เห็นปะอันนี้น่าจะเป็นทาก้านั่นเพื่อนนี่อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์5เนาะอันนี้จะเป็นซีรีส์5นี่ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้านิดนึงคันนี้ก็จะเป็นซีรีส์3เป็นรถผมเองทุกคนนี่รถผมเองรถผมเอง นี่อ่ะเดี๋ยวพาไปดูนิดนึงรถเต่าก็มีนะเพื่อนนี่รถโฟล์คสวาเกนนี่รถเต่านะครับนี่รถเต่าอันนี้ก็จะเป็น BM อันนี้น่าจะเป็น X1 นะทุกคนนี่ใครที่แบบอยากได้แนว SUV เนาะ เอาพงเอาผาดมีหมดนั้นเพื่อนเห็นปะ เอาผาดมีหมดเลยนะครับนี่เห็นไหม แล้วก็ที่สำคัญนี่เลยจะเป็น Mustang นั้นเพื่อนนี่คันนี้ก็แต่งโหดอยู่นะ น่าจะเป็นตัว 2.3 EcoBoost เนาะ นี่สวยมากสวยมากนี่ อันนี้ก็จะเป็น Boxster นี่ทุกคนเห็นปะ นี่ Boxster ภายในก็แบบผมบอกเลยว่ามีเยอะมาก Mini Cooper แบบ CLS แบบมีหมดเลย Land Rover คือแบบเยอะมากรถที่โชว์รูมเนี้ย ประมาณนี้แล้วกันเนาะเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากจะมาชมรถจริง ๆ ก็สามารถแวะเข้ามาได้ที่ต้นมอเตอร์นั้นเพื่อนบอกเลยว่ารถสวยมากและที่สำคัญ ผมชอบซุปเปอร์คาร์มากเลยแลมโบสีส้มมาขายอยู่ที่ 16ล้าน5นะเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากจะมาดูรถจริงๆก็สามารถเข้ามาได้นะเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย